มานะครับเพื่อนๆมาชมผีเสื้อนะครับผมผีเสื้อแสนสวยนะครับผม ตัวสวยงามมากนะครับผม เขาจะมาโชว์นะครับออกมาโชว์ช่วงปีใหม่นะครับผมนี่นะครับผม ปีใหม่พอดีพอดีนะครับผม ครับผม ปีใหม่นะครับผมดูดวงตานะครับดูดวงตานะครับผมนี่ตาใหญ่นะครับดวงตาใหญ่นะครับตัวนี้นะครับผม ผีเสื้อชนิดนี้ตัวใหญ่ ดวงตาใหญ่นะครับผม ตัวใหญ่ปีกเล็กนะครับผมนี่ ลายสวยนะครับผมดู ตัวใหญ่มากนะครับตัวใหญ่มากครับผมปีกเล็กครับผม ครับผมตัวใหญ่นะครับผมผีเสื้อชนิดนี้นะครับผม ก็ นี่นะครับดูหัวนะครับดูหัวนะครับผมหัวกับดวงตานะครับผมนี่นะครับผม ดูลักษณะนะครับลักษณะผีเสื้อนะครับผม เสื้อตัวใหญ่ ครับผมให้ดูนะครับผมให้ดู รอบๆนะครับผมให้ดูรอบๆนะครับผม ใกล้ไม่ได้ครับจับไม่ได้นะครับผมเขาจะบินนะครับผม คือบินนี่คนเขาจะร่วงครับผม จะเป็นผุยๆนะครับผม ก็น่าจะเป็นที่ป้องกันตัวเขานะครับผมมันเป็นผุยๆนะครับผม นะครับผมก็ให้ถ่ายมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับผม สวยงามมากนะครับผมนี่ถ่ายใกล้ๆนะครับผม แทบจะโดนเนื้อโดนตัวเขานะครับผมแต่ไม่โดนนะครับผม ครับผม สวยงามมากครับผม ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มากนะครับผม เสื้อมาโชว์ปีใหม่นะครับปีใหม่พอดีพอดีเป็นปีมงคลนะครับผม เป็นวันมงคลเลยนะครับผมวันที่1นะครับผม1 มกราคม 2568นะครับผม ครับผมผีเสื้อเข้ามานะครับผม คลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับผม ไปแล้วนะครับบ๊ายบายนะครับผม